พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียง ได้พัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลตามนโยบาย SAP ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นโรงพยาบาลระดับ A ที่นอกจากจะให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขาแล้ว ยังเป็นแหล่งฝึกอบรมเรียนรู้ของบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของจังหวัดนครพนมโซนใต้4อำเภอ คืออำเภอธาตุพนม อำเภอเรณูนคร อำเภอนาแก และอำเภอวังยาง ที่ผ่านมามีผลงานในการดูแลและแก้ปัญหาสุขภาพของพื้นที่ที่สำคัญหลายเรื่อง อาทิด้านอายุรกรรม มีการพัฒนาหน่วยโรคหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่ โดยตั้งแต่ปี 2565 ให้การรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันไปแล้ว 153 คน ทั้งยังขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะโครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ และที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมวงศานุวงศ์ อาทิโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการจัดบริการคลินิกเฉพาะทาง 10 คลินิก มีผู้เข้ารับบริการ 720 คน โครงการรณรงค์คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงด้วยการส่องกล้อง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีผู้เข้ารับการส่องกล้อง 747 คน ในจำนวนนี้ได้รับการตัดติ่งเนื้อ 274 คน และตรวจพบเป็นมะเร็ง 11 คน ส่วนการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ 5 นี้ จะดำเนินการผ่านยุทธศาสตร์หลัก 4 ด้าน คือยุทธศาสตร์ที่ 1 ชุมชนมีสุขภาวะ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ผู้รับบริการมีความสุข ยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรมีความสุข และยุทธศาสตร์ที่ 4 โรงพยาบาลแห่งความสุข